วันนี้ มาดูกันนะคะว่าเราจะทำอะไร อะไรคะ ไม่มีใครพูดกับฉันเลย <laughs> วันนี้เราจะมายำปลากระป๋องค่ะ หิวตอนดึกก็กินตอนดึกค่ะ ดูค่ะ ดู ตอนนี้มาเตรียมอุปกรณ์ค่ะ ดูค่ะ ดู เอาลงมาสิคะ หยับลงมาค่ะกล้อง กล้องหยับลงมาแค่ดูนี้ค่ะ ไม่ต้องดูคนค่ะ คนไม่สวยค่ะ คนหัวล้านค่ะ หั่นพริกค่ะ วันนี้เราจะทำยำปลากระป๋องนะคะ หิวตอนดึกค่ะ ชีวิตพยาบาลก็อย่างนี้ค่ะ อย่ามาเป็นนะคะทุกคน มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานค่ะ <laughs> มันเหนื่อยจ้ะ
เวลากินไม่ได้กินไม่เวลากินไม่ได้นอน
<laughs> เวลากินไม่ได้กิน เวลานอนไม่ได้นอนนะ นอนกับกินไม่เป็นเวลานะจ๊ะ อ่า เสร็จแล้วอย่าใส่เยอะค่ะ เผ็ดค่ะ ใส่ค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะจ๊ะ ต่อไปหั่นหอมจ้ะ อาจจะทำไม่เป็นนะคะ เพราะว่า ไม่ใช่เป็นแม่บ้านที่ดี ของผัวเท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากมีแต่ผัวทำให้กินค่ะ <laughs> ดูน่ากินไหมจ๊ะ ใส่เยอะๆค่ะ เราชอบผักค่ะ
มะนาว มะนาวไหมคะ
อ๋อ มีมะนาวไหมคะ
มะนาว
ไม่ใช่มะนาวค่ะ มะม่วง <laughs> เออ ทำไมไม่มีมะนาวแก
มันมีอยู่นะ
มันจะแซ่บไหม
มันมีอยู่นะ
จะแซ่บไหมคะ วุ้ย หน้าตาดูสิคะ ทำเองนะจ๊ะ บอกเลยจ้า อุ้ย อร่อยมากเลย ใกล้จะหมดละ กด กด พักก่อนค่ะ นี่นะจ๊ะ หน้าตายำปลากระป๋องของเรากินกับข้าวเหนียวรอบดึกจ้ะ มีมะม่วงด้วยจ้ะ เรามากินกันเลยนะจ๊ะ กินค่ะ อืม อร่อยมากเลย
ล้างในไปแล้ว ห้ามเอาในทิ้งนะ
ข้าวเหนียวค่ะ ค่ะ อืม
คือบ่เห็นลิงก์ลิงก์มันคือเข้าบ่ได้
นี่มาดายุทธ
ที่พี่บอมส่งมาให้ เออ เดี๋ยวสิเข้าไปหา
อืม เผ็ด เพราะว่า ต้องกินแบบพริก กินพริกนะ มันก็เผ็ด เอ้ย กล่องนี้ก็งามแต่ว่า อร่อยมากค่ะทุกคน
ขนาดหนาสดแล้วดิ
อืม
เอาว่าไม่ใช่ไอ้นี่เดือกยืนบ่หาหานอน ไม่กินข้าวอ้างคน